อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูดวงชะตากันนะครับพระเกตเนี่ยย้ายราศีนะครับคนที่เกิดใน6ราศีต่อไปนี้ดวงชะตามีโอกาสที่จะร่ำรวยได้พบเจอกับคู่แท้นะครับจะมีราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากราศีแรกนะครับคือคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยพระเกตเนี่ยโคจรมาเป็นลาภะนะครับโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะแล้วอยู่คู่กับดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งพระเกตอยู่กับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือให้ผลลัพธ์ดีมากๆนะครับใครที่เกิดราศีพฤษภนะครับถ้าคุณเป็นสายมูอยู่แล้วชอบบูชาองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย เอาให้สุดเลยบูชาให้สุดทางไปเลยนะครับแล้วคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตแบบคุณต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวนะครับคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมูแล้วรวยมูแล้วปังมูแล้วรุ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปสนใจใครนะครับถ้าคุณ ทำอะไรแล้วชีวิตดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นก็จะมาสนใจมาทำตามคุณเองนะครับใครที่เป็นสายมูเชื่อเรื่องการบูชาองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยก็อธิษฐานขอพรไปเรื่อยๆนะครับคุณจะมีโชคลาภ ก้อนใหญ่เลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับต่อมาคนเกิดราศีมิถุนนะครับคนที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ย พระเกตโคจรเข้าสู่ภพ กัมมะนะครับก็คือการงานแล้วอยู่คู่กับพระพฤหัสบดีนะครับซึ่งจะหมายความได้ว่าคนที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ย จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนคอยเสริมดวงชะตาในด้านของการงานนะครับจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีที่โคจร เป็นเกษตรในภพกัมมะอยู่แล้วเนี่ยก็หมายถึง จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์อุปถัมภ์แก่ตัวคุณนั่นเองนะครับก็คนเกิดราศีมิถุนเนี่ยถือว่าดวงชะตาค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการงานโดดเด่นแบบไม่แพ้ใครอยู่แล้วนะครับก็ทำให้เต็มที่เลยนะครับในปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยยืนหนึ่งในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่แล้วนะครับแล้วช่วงเดือน นี้เนี่ยก็เป็นช่วงการงานของคุณกำลังจะรุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็หมั่นสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ทำความดีเสมอๆนะครับ ราศีที่3นะครับที่จะประสบความสำเร็จนั่นก็คือราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎเนี่ยพระเกศเข้าสู่ภพสุภะนะครับ ก็คือ การประสบความสำเร็จนะครับ สุภะหมายถึงความรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความสำเร็จ ความโด่งดัง มีชื่อเสียงนะครับ อยู่คู่กับดาวพฤหัสบดีก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ คนที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยมีดวงที่จะเด่นจะดังจะมีชื่อเสียงนะครับ แล้วแถมดาวอาทิตย์เนี่ยก็ไปสถิตที่ภพกัมมะด้วยนะครับ เป็นมหาอุดนะครับ ส่งผลให้คนเกิดราศีกรกฎเนี่ยจะโด่งดัง จะมีผู้ติดตามที่มากขึ้นนะครับ จะมีคนที่ ยอมนับหน้าถือตายอมรับนับถือคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ทำอาชีพที่เกี่ยวกับ โลกออนไลน์ หรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเสียงมากมายนะครับ แต่ว่า คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพว่าคนนี้เก่ง คนนี้แบบเฮ้ย คนนี้แม่งเก่งว่ะ อย่างสมมุติถ้าเราไปถามอาชีพใดอาชีพหนึ่งอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยอาชีพนี้ใครเก่ง จะต้องมีคนพูดถึงคุณอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยก็จะ ได้รับการยอมรับนับถือนั่นเอง ต่อมาราศีที่4นะครับ คือคนที่เกิดราศีกันย์นะครับ คนเกิดราศีกันย์ในปีนี้นี่ถือว่าดวงชะตาค่อนข้างที่จะน่าอิจฉาในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดนะครับจะได้พบกับคู่แท้ จะได้พบกับรักแท้ จะได้พบกับคนที่ใช้คำว่า ตามหามานานนะครับ แล้วคนนี้เนี่ยเป็นคู่แท้ของคุณด้วย คนนี้เป็นคนที่ใช่ คนนี้เป็นคนที่ เรียกได้ว่า คู่แท้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คนที่เกิดในราศีกันย์ ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับคู่แท้ พบเจอกับคนที่ดีแล้วนะครับ สมหวังเรื่องความรักนะ ก็ใครที่บูชาองค์เทพองค์ไหนอยู่เนี่ยก็ลองขอพรอธิษฐานขอต่อท่านนะครับ ให้ท่านคอยช่วยเหลือ ให้ท่านคอยสนับสนุน แล้วก็หมั่นทำบุญทำทานนะครับ แล้วคุณก็จะได้พบเจอกับคู่แท้ พบเจอกับคู่อุปถัมภ์ พบเจอกับคนที่อยู่กับคุณไปอีกนานแสนนานเลยนะครับ ต่อมาราศีที่5นะครับ คือคนเกิดราศีกุมนะครับ โอ้โห คนเกิดราศีกุมนี่ดวงดี2ปีซ้อนเลยนะครับ คนเกิดราศีกุมนะครับ พระเกศเนี่ยโคจรเข้ามาในภพกระดุมพระหรือภพการเงินนั่นเองนะครับแล้วอยู่คู่กับพระพฤหัสบดีโอ้โห พระพฤหัสบดีอยู่คู่กับพระเกศเนี่ยดวงชะตาส่งเสริมกันมากๆนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยจะส่งผลให้คนที่เกิดในราศีกุมเนี่ยร่ำรวยมีโชคมีลาภจะทำอะไรเนี่ยก็ให้รีบทำหลังจากนี้ในเดือนกว่าๆนะครับคุณจะเฮงมากๆจะพุ่งมากๆจะรุ่งมากๆนะครับคนที่เกิดราศีกุม ต้องรีบนะครับต้องรีบนิดนึงนะดวงชะตาคุณมาถึงแล้วนะครับโอกาสเนี่ยมาแล้ว ผ่านไปเลยนะครับมันไม่กลับมานานๆมันจะกลับมาอีกครั้งนะฉะนั้นเนี่ยก็ ราศีกุมเนี่ยทำอะไรเนี่ยต้องรีบทำนะครับแล้วคุณจะได้ดิบได้ดีต่อมาราศีที่6ราศีสุดท้ายที่จะได้ดิบได้ดีก็คือคนที่เกิดราศีมีนนะครับ คนเกิดราศีมีนเนี่ยพระพฤหัสบดีมาทับลัคน์อยู่แล้วนะก็เป็นเกษตรเนาะตัวคุณเนี่ยจะมีดวงชะตาที่เข้มแข็งยากที่จะมีใครเอาคุณลงว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็พระเกศเข้ามา ร่วมกับดาวพฤหัสบดีอีกส่งผลให้คนเกิดราศีมีนดวงแข็งดวง ยากที่จะมีใครมาทำร้ายคุณได้นะครับคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยดวงชะตาเนี่ยนอกจากที่จะมีดวงชะตาที่เข้มแข็งแล้วเนี่ยดวงชะตาของคุณจะ ร่ำรวยทำมาหากินก็เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับเพราะพระพฤหัสบดีเนี่ยก็มาจากภพกัมมะอีกด้วยส่งผลให้คนเกิดราศีมีนโดดเด่นทั้งตัวคุณเนี่ยจะโดดเด่นมากๆนะครับเรื่องงานก็จะโดดเด่นมากๆเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งของคนที่เกิดราศีมีนนะครับอย่าปล่อยให้มันผ่านไปก็แล้วกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ